สวัสดีค่ะทุกคน มื้อเย็นนะเพื่อนๆ กินเงาะกับส้ม ข้าวก็มีแล้วแต่บางทีก็ เป็น วันนี้เรากินง่ายๆนะเพื่อนๆเราไม่ได้ออกไปไหนละ วันนี้กินง่ายๆทุกคน เงาะดีกว่า เงาะโรงเรียนอันนี้น่าจะโรงเรียนจริงๆแหละ ซื้อ ข้าวแต่อิ่มมากเลยทุกคน เป็นแกงคั่ว อันนี้เป็นแกงคั่วกระดูกอ่อน ผัดน้ำพริกแกงตาด กินง่ายๆค่ะ ทำไว้เมื่อเช้ากับเพื่อนๆ อันนี้เงาะโรงเรียนนะ อันนี้โลละ60ค่ะทุกคน อันนี้เงาะโรงเรียนจริงแหละ ให้ดู ส้มอ่ะ ส้มโลละ50แต่เมื่อเช้าซื้อมาเขาให้มาหมดเลย หวานจริงค่ะ ทุกคนไปไหนคะตอนเย็น วันนี้เราอยู่บ้านเราไม่ออกไปไหนละ ตอนนี้ไม่ค่อยอยากออกแล้ว ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเงาะหวานมาก อร่อยมาก ร่อนไหมคะเงาะ เงาะอร่อยค่ะ หวานกรอบทุกคน ได้ดู อันนี้หวานอร่อยจริง ทุกคนกินข้าวกับอะไรเพื่อนๆกินอะไรกันตอนเย็น ใครออกไปไหนบ้างคะ ไปไหนขอให้เดินทางปลอดภัยนะทุกคน ไม่กินเงาะก่อนกินข้าวอ่ะ เอาจริงเงาะอร่อย หวานกรอบ กินไหม บ้านนี้กินกับพื้นนะทุกคน ไม่ได้ตั้งโต๊ะ โต๊ะอยู่ในครัวค่ะ โต๊ะกินข้าว วางกับข้าวอย่างเดียว ในครัวที่มันแคบอะค่ะ นั่งพื้น กินง่ายๆ แกงคั่วกระดูกอ่อน อิ่ม แต่เงาะอร่อยจริงทุกคน เขาบอกว่าเป็นช่อไง ก็เลยโลละ60ถ้าร่วงๆโลละ50ซื้อเป็นช่อมาทั้งหมด โลกว่าน่ะ จ่ายไป90 กว่าบาท ส้มอ่ะ โลละ50แต่แม่ค้าให้มาหมดเลย น่าจะเกินโล เกือบ2 โลอ่ะ ซื้อตลาดบางแค เงาะอร่อยค่ะ อันนี้เงาะโรงเรียนนะ เพราะบางทีซื้อมามันไม่ใช่เงาะโรงเรียน เป็นเงาะลาสาร เงาะลาสารนะมันจะกรอบ แล้วก็จืด ไม่หวานแต่นี้หวานจริง เพื่อนๆกินข้าวกับอะไรกันคะ ไปไหนกันบ้างวันนี้เพื่อนๆ ตอนเย็นเราไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวทำคลิปวัดธรรมิกราชฝากติดตามไปดูกันด้วยนะเพื่อนๆ ฝากวิจารณ์ด้วยเป็นไงบ้าง หวานกรอบ น่ากิน กินส้มก่อน ขอบคุณทุกคนนะ อุตส่าห์เข้ามาดูกัน ที่เข้ามาดูขอบคุณมากๆ ไม่ว่าใครแล้วแต่ ทุกคอมเมนต์ ทุกอย่างเลย ขอบคุณจริงๆค่ะทุกคน นี่ส้ม โลละ50 บาท ส้มไต้หวันอะ หวานมากค่ะ เพื่อนๆส้มหวานเลย เดี๋ยวบอกหวานเลยไม่ได้ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว มันอมอ่ะ แต่เป็นส้มไต้หวันนะ ซื้อมาไหว้พระแล้วลาลงมากินเหรอทุกคน เราชอบกินหวานๆ เปรี้ยวนิดนึงก็ <coughs> ต้องหาให้ผู้ช่วยช่วยละ กินให้อิ่มเลย ทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อน ทุกคนกินข้าวกันค่ะ ดูแล้วกินเยอะ ใช่ไหม อันนี้แกงคั่ว กระดูกหมูกระดูกอ่อนน่ะ แกงคั่วกระดูกอ่อนค่ะทุกคน จริงกับข้าวเมื่อวานก็เหลืออยู่นะ เมื่อวานเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลากับ หมูแผ่น ข้าวค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ เหมือนไรไม่สว่าง บ้านนี้กินข้าวกับพื้นนะทุกคน ขออนุญาต กระดูกหมูอ่อน แล้วไม่ใช่กระดูกหมูอ่อนอะ แข็ง แข็งมากเพื่อนๆ อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยน้ำพริก คนข้าวค่ะ จริงๆต้องกินข้าวก่อนกินผลไม้นะเมื่อกี้เราไปกินผลไม้ก่อน แกงคั่ว กระดูกอะมันหอมน้ำพริก ถ้าหมูเปื่อยมากนี้นะยิ่งอร่อย อันนี้ทำเองน้ำพริกแกงตาก พี่สาวเป็นคนทำ อร่อยค่ะ ต้องมือยก มูมามอีกอะนะไม่เอาดีกว่า กินแบบเท่าที่กินได้ ทุกคนกินข้าวกับอะไรกันเพื่อนๆ ขอบคุณคนอุตส่าห์เข้ามาดูกันขอบคุณมากๆเลย เห็นไหมเนี่ย แหงนกล้องมุมไกลก็จะเห็น ตรงโซฟา อย่าดูดีกว่า ที่นอน เห็นอะไรตกไม่ได้เดี๋ยวก่อน ต้องทิชชู่ อร่อยมากค่ะทุกคนอุ้ย เสียงดังนะคนเป็นกระดูกหมูอ่ะ กินข้าวกันทุกคน ใครเดินทางไปไหนขอให้เดินทางปลอดภัยนะ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะทุกคนอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขกินข้าวให้อร่อยกันค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหน ฝากดูคลิป วัดธรรมิกราชด้วยนะเพื่อนๆยังไม่ได้ลงเลย ทำแบบมือสมัครเล่นนะไม่ใช่มืออาชีพ ทำคนเดียวด้วยไม่มีใครช่วย คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะ อร่อย ดูกอ่อนหอมมาก หมูอ่ะ กระดูกหมูคั่ว แกงคั่ว แตงกวา หลังกล้องต้องใช้มือจกมาทุกคนอันเนี้ย ไม่ใช่กระดูกอ่อนอ่ะเพราะว่าถ้ากระดูกแกงคั่วกระดูกแต่ไม่ใช่กระดูกอ่อน กระดูกจริงอ่ะ อร่อยมากทุกคน แตงกวา เสียดาย ไม่เหลือ เงาะดีกว่า เงาะดีกว่าทุกคน เงาะน่ากินใช่ค่ะ เพราะหวานนะเพื่อนๆเนี่ยพยายามจะผ่าเงาะอยู่แกะเงาะอยู่ พี่กินไหม เงาะแม่เงาะอร่อยนะเอาปะ เอาปะ เอาเพื่อนกิน หวานร่อน จะเงยงอกกล้องมากไม่ได้ถอดเสื้ออยู่ค่ะ หวานหวานนะ หวานมากเพื่อนๆอันนี้เงาะโรงเรียนนะไม่ใช่เงาะนาสารโรงเรียนแท้เลย หวาน อืม อะไรอะ เงาะนาสารคือเงาะอะไรนะ ก็ไม่ใช่อ่ะ อ่ะ ได้ คนกินนี่ อ้วนเชียว ถอดเสื้อ หนีดีกว่า เอาอีกไหม อร่อย ร่อนนะเพื่อนๆ เงาะหน้าสารมันจะออกเปรี้ยวนะ กระจืด สีสวยจริงแต่ว่ามันไม่มันกรอบแหละแต่ความหวานไม่มีอันนี้มันอร่อยอ่ะ อร่อยกว่าเยอะ โลละ60 บาทนะทุกคนเนี่ย แต่ตอนเนี้ยบางที่เห็นขาย3 โล3 โล 100นะ โอ้ยเหมือนกล้องสั่นไหม พัดลมนะนั่งหน้าพัดลมเลยอ่ะ ขอบคุณนะทุกคนเข้ามาดูกันนะ ฝากดู ฝากดูอะไรจะบอกทุกคนฝากดู วิดีโอคลิปอะไรนะ วัดธรรมิกราชนะกำลังทำอยู่ค่ะ ช่วยติชมเราด้วยแต่คงไม่ดีอ่ะดูละ เดา นี่หน่อย น้องชอบกิน นั่งตัวใหญ่อะ หลบกล้องดีกว่าค่ะทุกคนจะน่าเกลียด อืม ไปจ้าเราดีค่ะรัก ขอบคุณทุกคนเลย อุ้ยอันนี้เสีย เงาะเสีย หวานฉ่ำ เอาไป จะหมดไหมเนี่ยอย่าบอกเรากินกันสองคนหมดเนี่ย แล้วจะย่อยยังไงอะ เรากินกันเยอะมากเลยนะเนี่ยสองคนเราเนี่ย ใช่ไหม เงาะเกือบ2 โลแล้วเนี่ย กินเยอะเกินไปแล้ว แล้วเราก็อ้วน อร่อย
อืม
หวานร่อน พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด สงสัยจะออกจากที่บ้านประมาณ 5:30 คน ตี 5:30คือออกเลย พุ่งเลยรถพุ่งเลย โดยเฉพาะวันจันทร์รถติดแน่เช้า ยังไม่รู้จะไปทางแจ้งวัฒนะหรืองามวงวาน แต่ถ้าเช้ามากๆส่วนมากออกไปแล้วเราจะไปใส่บาตรก่อน พระท่านเดินบิณฑบาตอะน่าจะพระวัด บางไผ่หรือพระวัดไผ่เหลืองอะค่ะ แล้วก็ พระจากวัดบางรัก บางรักใหญ่หรือบางรักพัฒนาเราจำชื่อวัดไม่ได้อยู่โซนที่ขับรถไปทำงานอะโซนนี้แหละโซนจังหวัดนนท์แหละ อร่อยเนาะ อร่อยมากเลย คนกิน ถอดเสื้ออย่าดูเลยไม่ดี
อ๋อ
พอแล้วเหรอ ทุกคนขอบคุณมากนะที่เข้ามาดูกันเดี๋ยววันนี้เราต้องลงไลฟ์แล้วแหละเพราะว่า กินอิ่มเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่อุตส่าห์เข้ามาดูกัน ฝาก อะไรเดียฝาก ติดตามดูคลิปวัดธรรมิกราชนะเพื่อนๆแต่ยังไม่ได้เอาลงนะ วันนี้ไปก่อนนะเจอกันไลฟ์หน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีขอบคุณทุกคนเลยเข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไม่ว่าคุณสุกำลังคุณวาสีขอบคุณมากอันนี้น่าจะเป็น เจ้าประจำขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยตั้งแต่ต้นจนจบไม่ว่าใครก็แล้วแต่ขอบคุณมากๆไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะเพื่อนๆ ถอด